สวัสดีค่ะ วิทยาศาสตร์กับ KruPrang วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของความหนาแน่นของสารค่ะ และก็จะมีการคำนวณหาความหนาแน่นของสารด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณครูภาควิชาคณิตศาสตร์ ก็คือคุณครูประภัยจะมาช่วยในการคำนวณด้วยค่ะ ไปเรียนกันได้เลยค่ะ ค่ะ เรามาพูดถึงความหนาแน่นของสารบริสุทธิ์และสารผสมกันนะคะ ทีนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นนะคะ รูปภาพที่คุณครู มีให้นะคะ ภาพนี้ก็คือภาพของอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ภาพนี้เป็นภาพของเรือดำน้ำนะคะ แล้วมันเกี่ยวข้องกับความหนาแน่นอย่างไร นักเรียนลองคิดดูนะคะ ก่อนที่จะเรียนนะคะ คุณครูมีคำถามถามนักเรียนด้วยค่ะ ก็คือนักเรียนคิดว่าความหนาแน่นคืออะไร นะคะ ข้อที่2นะคะก็คือ ความหนาแน่นเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับเรือดำน้ำอย่างไรนะคะ ส่วนข้อที่3นะคะ ความหนาแน่นของวัตถุเราจะหาได้อย่างไรค่ะ เมื่อเรียนจบเนื้อหาแล้วนะคะคำถามทั้ง3ข้อที่คุณครูถามไป ให้นักเรียนเขียนตอบส่งคุณครูด้วยนะคะ
ค่ะในปัจจุบันนะคะมีการนำเทคโนโลยีมาสร้างเรือดำน้ำเพื่อที่จะศึกษาสิ่งมีชีวิตหรือลักษณะทางธรณีวิทยาใต้ท้องทะเล การที่เรือดำน้ำนะคะจะดำลงสู่ทะเลลึกได้นั้น จะต้องทำให้เรือทั้งลำเลยนะคะมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำนะคะเรือดำน้ำจึงจะดำลึกลงสู่ใต้ท้องทะเลได้ค่ะแต่ในทางกลับกันนะคะนักเรียนถ้าเกิดว่าเราต้องการให้เรือดำน้ำเนี่ยมันลอยขึ้นสู่ผิวน้ำนะคะเราก็ต้องทำให้ เรือทั้งลำเลยของเรือดำน้ำมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำค่ะจึงจะสามารถลอยขึ้นบนผิวน้ำได้
ค่ะ จากภาพนะคะเป็นภาพการจมและก็การลอยของเรือดำน้ำนะคะ ทีนี้ เรือดำน้ำเนี่ยนะคะถ้าเราต้องการให้มันลอยขึ้นสู่บนผิวน้ำเราก็จะมีการเอาอากาศที่อยู่ในตัวถังอากาศเนี่ยออกไปแล้วเอาน้ำเข้าไปในตัวเรือนะคะจึงจะทำให้เรือมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำแล้วก็จะจมลงใต้ท้องทะเลนะคะแต่ทีนี้ถ้าเราจะทำให้เรือดำน้ำลอยขึ้นสู่ผิวน้ำได้อย่างไรเราก็จะมีการปล่อยน้ำออกจากตัวเรือนะคะแล้วก็เอาอากาศเข้าไปแทนที่ในถังอากาศจึงทำให้เรือดำน้ำมีความหนาแน่น น้อยกว่าน้ำทะเลนะคะ เราก็จึงสามารถเอาเรือดำน้ำเนี่ยลอยขึ้นมาบนผิวน้ำได้นั่นเองค่ะ ค่ะ ปกติแล้วนะคะ เรือเนี่ยจะมีโครงสร้างที่ทำมาจากเหล็กนะคะ ซึ่งเป็นวัตถุที่มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำอยู่แล้วนะคะ หากต้องการทำให้เรือลอยน้ำได้ ต้องทำให้มีความหนาแน่นน้อยลง โดยการเปลี่ยนรูปร่างของเหล็กนะคะ ให้มีความโค้งงอแล้วภายในเรือเนี่ยนะคะ จะเป็นเหล็กซะส่วนใหญ่ก็จะต้องทำให้เป็นที่ว่างให้เยอะๆนะคะ เพื่อให้มีปริมาตรมากขึ้นทำให้ความหนาแน่นของเรือเหล็กน้อยกว่าความหนาแน่นของ น้ำนะคะ เรือจึงจะสามารถลอยน้ำได้ค่ะ
ทีนี้ให้นักเรียนสังเกตภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นนะคะว่ามีคนลอยอยู่บนผิวน้ำ เอ๊ะ คนเนี่ยมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำหรือมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำ แล้วน้ำที่นี้คือน้ำจากแหล่งไหน เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบกันนะคะ ค่ะ จากภาพที่นักเรียนเห็นเมื่อกี้ที่มีคนลอยอยู่บนน้ำนะคะ ปรากฏว่า เขาไปลอยตัวหรือไปเล่นน้ำอยู่บริเวณแถวทะเลสาบเดดซีค่ะ ซึ่งทะเลสาบเดดซีนี้นะคะ จะตั้งอยู่ระหว่างประเทศจอร์แดนและก็ประเทศอิสราเอลค่ะ เราสามารถลอยอยู่ในน้ำทะเลนี้ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำในทะเลสาบเดดซีเนี่ยนะคะ จะมีความเค็มมากกว่าน้ำทะเลทั่วไปนั่นเองค่ะ ค่ะ ทีนี้ความหนาแน่นเป็นสมบัติของสารที่บอกให้ทราบถึงมวลของสารใน1หน่วยปริมาตรของสารนั้นนะคะ โดยถ้าใช้มวลของสารหน่วยกรัมนะคะ ปริมาตรของสารนั้นจะใช้หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เช่น ทองคำมีความหนาแน่น 19.4 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งจะหมายความว่าทองคำมีมวล 19.4 กรัมใน 1 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเราใช้มวลของสารในหน่วยกิโลกรัมนะคะ ปริมาตรของสารจะใช้หน่วยลูกบาศก์เมตร เช่น ทองคำนะคะ มีความหนาแน่น 19,300 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ก็จะมีความหมายว่าทองคำมีมวล 19,390 กิโลกรัมใน 1 ลูกบาศก์เมตรนั่นเองค่ะ และทีนี้นะคะ เราจะมาหาความหนาแน่นของสารได้อย่างไร ความหนาแน่นของสารนะคะ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างมวลของสารใน 1 หน่วยปริมาตรของสารนั้นค่ะ ซึ่งสามารถเขียนความสัมพันธ์ได้ก็คือ ความหนาแน่นของสารจะเท่ากับมวลส่วนปริมาตรนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ หน่วยของความหนาแน่นคือกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร หรือกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูประภัยโพสีค่ะ วันนี้จะมาบูรณาการวิชาวิทยาศาสตร์กับคณิตศาสตร์ค่ะ นักเรียนคะอันนี้เป็นแบบฝึกหัดที่นักเรียนจะต้องทำนะคะ นักเรียนหาความหนาแน่นของสารโดยใช้สูตรใดคะ ความหนาแน่นเท่ากับมวลของสารส่วนด้วยปริมาตรของสาร ความหนาแน่นของหินปูน2กรัม คำนวณหาความหนาแน่นได้กี่กรัมต่อลูกบาศก์เมตรคะ นักเรียนใช้สูตรความหนาแน่นของหินปูน2กรัมนะคะ เท่ากับ มวลของสารส่วนด้วยปริมาตรของสารจะเท่ากับ2ส่วนด้วย 0.75 หารกันแล้วนะคะ นักเรียนจะได้ 2.67 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร คำถามต่อไปนะคะ สารละลายเกลือแกงนะคะ1ช้อน เบอร์1ในปริมาตร10 ลูกบาศก์เซนติเมตรมีความหนาแน่นเท่าใดนะคะ นักเรียนใช้สูตรการคำนวณดังต่อไปนี้นะคะ ความหนาแน่นของสารละลายเกลือแกงนะคะ1ช้อนเบอร์1ในน้ำ ปริมาตร10 ลูกบาศก์เซนติเมตรความหนาแน่นของเกลือแกง1ช้อนเบอร์1นะคะจะเท่ากับมวลของสารส่วนด้วยปริมาตรของสารจะเท่ากับ11ส่วน 10.4 นะคะ นักเรียนก็จะได้คำตอบก็คือ 1.06 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ
ค่ะ ทีนี้ KruPrang จะมาเพิ่มตัวอย่างโจทย์ให้อีกสักหนึ่งข้อนะคะ โจทย์ก็คือวัตถุชนิดหนึ่งมีมวล 150 กรัม ปริมาตร 300 ลูกบาศก์เซนติเมตร วัตถุชิ้นนี้มีความหนาแน่นเท่าใด แนวคิดก็คือเราเอาความหนาแน่นของสารเท่ากับมวลส่วนปริมาตรนะคะ ก็จะได้ค่า 150 ส่วน 300 นะคะ เมื่อหารกันแล้วก็จะได้ 0.5 นั่นเองค่ะ นั่นก็หมายความว่าวัตถุนี้นะคะ มีปริมาตร 1 ลูกบาศก์เซนติเมตร จะมีมวลหรือมีปริมาณเนื้อสาร 0.5 กรัม หรือวัตถุนี้มีความหนาแน่น 0.5 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนเรื่องของความหนาแน่นของสารและก็การคำนวณความหนาแน่นของสารนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้สวัสดีค่ะ